โอเคนะวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับวันนี้ คือไม่สบายนะก็ต้อง <coughs> ขออภัยด้วย ถ้าไอตลอดเวลานะ โอเคเล่นเกม Pixel Painter เมืองหลวงเหรอ เออ เออแต่ว่าโอ้ยเราลืมบอก เกมชื่อสิเอาเข้าไปละช่าง วิเราชื่อริษาเดอะ แชแนลตามชื่อเลย ชื่อเมืองหลวงไงนะ ถ้าพูดถึงเมืองหลวงก็ไม่รู้จำไม่ได้ไม่รู้เป็นคน เราเราเรา ระเบิดเข้ากันเลยครับ โอเค พูดถึงเมืองหลวงต้องมีคนรักกันใช่ไหม แบบ เป็นแบบในหนังไงแบบพระเอกนางเอกแบบรักกันนะคะ เดี๋ยววาด วาดเป็นตัวนางเอกก่อนแล้วกันนะคะ เห็นทรงผมยังกับแบบหลุดมาในโลกสมัยนี้ โอเค ปั๊บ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  นางเอกก็ มีความรักพระเอกอันนี้หนังเกาหลีหรือเปล่า เราขี้เกียจวาดมากไม่ได้ขี้เกียจหรอกแต่ว่าแบบมันวาดยาก เดี๋ยวเราขอ นี่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคหลังจากที่เปลี่ยนโจทย์มาแล้วก็เป็นไก่ วัฒนธรรมกำปั้น หลังคาปีกวงกลมโว้ย ร้องไห้ร้องไห้หาพ่อมึงเลย มันจะวาดแบบ แฟนทิ้งเป็นผู้หญิงเอง เดี๋ยวโจทย์ต่อไปเขาวาดผู้ชายเนาะถ้าเกิดมันเกี่ยวคนเพราะว่าเราขอวาดผู้หญิงก่อนละกัน โอเค ทรงผมนี่ชอบวาดมากแต่ที่แรกไม่ได้ชอบเลย วาดแบบง่ายๆแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยระบายสีอย่าง ขอวาดเป็นตัวก่อนนะเป็นตัวผู้หญิงร้องไห้หนักมาก โอเคเราอาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะฮะ คือมันจับเวลาแล้วมันก็เดินเร็วนะ เวลาไม่เดินจะช้านะท่านผู้ชมนะ บางทีมันกระดุมโอ้น่าเกลียดอะไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะวาดเป็นตรงนี้เรือโอเค แล้วก็จะวาดเป็นสีแดง สีแดงสีแดง สลับน้ำเงิน เฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ได้วาดผมลงมาเลย ลืมฮะลืม ขออภัยด้วยนะคะ ผู้หญิงร้องไห้ คือเราถนัดวาดแบบ พวกในสมุดอะไรอย่างนี้มากกว่านะ ทีนี้ไม่ค่อยถนัดเลย ร้องไห้หาพ่อขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบ แม่สีสีนี้น่าจะเหมาะกว่า สีนี้ มันใช่เหรอ ไม่เหมือนกันแหละ มันเป็นแบบนี้แล้วกัน ขอไปสีนี้ โอ้ เดี๋ยวเราระบายสีกันเถอะ เสื้อเป็นตามสีผมเลยนะคะ จะตกแต่ง พอดีอ้าวไม่แค่นี้เหรอ เราจะวาดน้ำตาที่ไหลออกมาเป็น จุดจุด จุด จุดจุด แบบนี้เลยจุดจุด อีกสองเม็ด ถ้ามีไอเดียอยู่ไอเดียนึง ว่าไงก็ว่าหมดเดี๋ยวเรามาดูแต่ละคนกันนะคะ นี่ <coughs> คนนี้เลย น่าสวยมาก ก็เป็นแบบนี้แบบนี้ผู้หญิงผมม่วงร้องไห้ เวลาไม่หมดเลยเราสามารถแก้แล้ววาดได้ไหมแต่แบบไม่ค่อยชัวร์ วาดก้อนเมฆตกแต่งแล้วกัน ก้อนเมฆเล็กกว่าคน คีประมาณนี้ ฉัน ฉัน ไม่อ่านว่าฉันหรอก ฉัน โอ้ย อ่านคำว่าฉันไม่ได้ ฉัน รัก รัก โอ้ยเขียนก็ได้ ก็เขียนหรอกนะ ประมาณนี้ ดูผลโหวตกันเลยไม่ใช่จะตัดดิ เอา ให้คนนี้แล้วกัน อันนี้เล่น อี พี ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเล่น อี พี ที่สอง คลิปนี้ไม่ใส่อินโทร ไม่สนับสนุนโดยนะคะ เอาให้ใครดิ เอาให้คนนี้แล้วกัน ดูของเราไม่ได้เลย อ่าได้หัวใจเดียว เป็นกรรม ริษาเดอะ แชแนล ลืมแล้วหรือไง ฮะ อ่า คนนี้แล้วกัน เสร็จภาพนี้ก็ไปเลยนะคะ เพราะเวลาจะหมดแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปแล้วนะ บาย บายจอยนะคะ บายค่ะ